ชุดหกเหรียญนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนของแท้นะครับผ่านใช้จริงนะครับไม่ล้างให้ด้วยนะครับไม่ล้างให้ด้วยนะครับเพื่อนๆต้องไปล้างเองขัดเองนะครับแล้วก็มีน้ำยาขายนะครับขวดละนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับขวดละเก้าสิบเก้าบาทเป็นน้ำยาขายนะครับแบบล้างเหรียญให้สวยๆนะครับล้างเหรียญให้สวยๆนะครับก็เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับชุดนี้นะครับหกเหรียญนะครับร้อยเดียวนะครับสนใจก็รีบแชร์คลิปก่อนนะครับหนึ่งก็คือแชร์นะครับสองก็คือสั่งกันเข้ามานะครับย้ำว่าไม่ล้างให้นะครับเป็นของที่ชาวบ้านเก็บกันมาแบบโบราณโบราณแบบนี้เป็นของแท้ๆกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็บ่นว่าทำไมไม่ล้างให้สักหน่อยน้ำยานะครับขวดละตั้งร้อยหนึ่งนะครับนี่ครับขวดละร้อยแบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่านะครับซื้อสองอย่างเลยก็ได้เนาะ <laughs> ซื้อสองอย่างเลยก็ได้นะครับจะซื้อน้ำยาขวดละเกือบเกือบร้อยเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทนะแล้วก็น้ำอ่าสี่หกเหรียญร้อยนะครับก็สั่งกันเข้ามานะครับสนใจทั้งคู่นะครับก็ทักกันมาได้เลยนะครับซื้อไปล้างเองได้ครับ แชร์นะครับทักเพื่อนนะครับ สั่งมาได้เลยครับ